มาวางเบ็ดราวกันเองนะครับวันนี้ มาลองเหยื่อมาเทสเหยื่อหน่อย ทดลอง วางเบ็ดราวปลากดนะครับครั้งแรก มาเทสเหยื่อปลากดดู ตามลุ้นกันครับผม มากู้เบ็ดแล้วนะครับ เนี่ย นี่ราวอยู่ตรงนี้เองนะครับเนี่ยเริ่มจากนี่มา เอาไหน
ไม่เอาไม้ขึ้นก่อน มี
มีลุ้นนะครับ
ตัว ไม่โตเท่าไหร่
อ้าวกดป๊อก มาแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
นี่ครับ
อันนี้ก็ม้วนนะ เป็นเกลียว
ตานี้ก็กินนะครับ แต่มันหลุด
มีนะ
มา นี่เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยช้อนไปโน่น
กัดท้ายนะ
ไหนอยู่ไหนแล้ว
นี่
หลุดหมดเหยื่อ
ไม่รู้ สวยๆนะ
ตัวสวยครับ ใส่กระสอบเลยใส่กระสอบเลย สวยๆเลย ไปเรื่อยๆครับ
ดึงมืออยู่ดึงมืออยู่
อ้าวมีดึงมือ หินหรืออะไร
ไอ้ปลาดิ
ปลา มาอีกแล้วครับ
เอา ไม่ติดปากเอาไหมล่ะ
อ้าวหลุดจากปากมาโดน ข้างตัวอีกเบ็ดคมเบ็ดคม
มี
อ่ะมีชนแล้วครับ มาแล้ว เหยียบเชือกไว้นะเหยียบเชือกไว้ ใช้สวยๆอยู่ครับ ไป นะ มันหลุดไปหลายตัวนะครับ มีกินหลายตัวอยู่หลุด เก็บเชือกไว้ ใจสวยๆอยู่ครับ
ตัด จะมี
นะ มุดสาหร่ายอะ สวยๆครับ งามๆเลยครับ อ๋อ ไม่ใช่หลักแน่นะ
ไม่
ไปดู หยิบสวิงละ
เอ๊ะ ไม่รู้อะไร มันกดละด้านใน ดันนะ
เดี๋ยว
ดันเลย
เอาตักไม่เข้าเอา ใจเย็นใจเย็น แล้วไม่ได้ติดปากด้วย
โอ้
โหดูตัวครับ เบลเลอร์ฮะ
เลอ
โห โลฟาครับ สวยงาม เฮ้ยข้างหลักนั่นนะ เมื่อกี้กินข้างหลักข้างโน้นนะครับตัวหนึ่ง ย้ายมาข้างหลักข้างนี้อีก สาวไป เนี่ย คนละฝั่งหลักนะครับ โหแล้วไซส์
โอ้ใจ เท่ากันเลยโลฟ้า
ดึงเชือกไป โอ้โหไซส์งามๆเลยครับ โอ้ยครับพี่น้องครับโลฟาครับ
โลฟ้าครับ
ข้างหลักเลยนะครับโน่นตัวนี้ตัว โอ้โหกิน3คันเรียงแล้วนะครับ เนี่ยหลัก เนี่ย ตกหัวท้ายหลักซ้ายขวาหลักแล้วก็มาตานี่อีก โอ้โหแล้วไซส์สวยๆเลย โอ้ย
อืม
งามครับเหยียบเชือกมัน เดี๋ยว เดี๋ยวล่วงน้ำไปหาย <laughs> ตัดเลยไหม น่าจะมีครีมมาด้วยเนาะ ล้าว เนี่ยครับหัดธงครับหัดธง ไม่ใช่มืออาชีพเบ็ดล้าวนะครับ ทดลองเป็นการทดลอง ก็แค่อยากจะลองธง เอาอีกแล้วครับใกล้ๆกันเลย
เรียงกันเลย
ดูเรียงกันเลยครับเนี่ยจากราวไม้ไผ่เนี่ยครับหลักไม้ไผ่มา
สองนู่นสาม
เฮ้ยอย่าเอ็ด <laughs> เดี๋ยวหลุดหมด แหม มีการกลัวหลุดอีกต่างหาก เหยียบเชือกไว้นะ
ไม่เหยียบเชือกมันทิ่มตะเบ็ดนี้
อ๋อ เกี่ยวเหยื่อยัง
เดี๋ยวละ
ไปแต่ตักอีกอะ
ดาวยิก
เฮ้ย เฮ้ยมันจะเกินไปแล้ว
แล้วเหยื่อเขาดีอ่ะ
โอ้เหยื่อดีอีกกูจะขายเหยื่ออีกมั้งกูเนี่ย เหยื่ออะไรเหยื่ออะไร
ทางพรานปลาตะวันออกนักล่าน้ำจืดเนี่ย
ติดต่อก็ได้นะครับ ทางพรานปลาตะวันออกกับ นักล่าปลาน้ำจืดนะครับเหยื่อปลากด
เด็ดมีตัวเป็นโดน
มีตัวเป็นโดนครับ
เพราะหน้านี้น้ำมันใส
นี่มาคือมาเทสเหยื่อนะครับ
มาเทสเหยื่อรอหน้าฝนครับ
นี่ขนาดหน้าแล้งนะครับน้ำแห้งเนี่ย เทสเหยื่อรอฝน เดี๋ยวฝนลงเจอกัน กวบ ไหน
นะนะนะ
ไหนอันไหน เอ้ย มันจะเอารัวๆเลยเหรอ
รัวดิ
โอ้โหมันจะขายเหยื่อกันอย่างเดียวเลยไงเนี่ย
ก็มีตัวเป็นโดนเนี่ย เดี๋ยวคันนี้อุ้ยก็รูด
โอ้นี่หลุดครับคันนี้หลุด
เดี๋ยวเจอเหยื่อกัน
มีตัวไม่ได้นะครับมีตัวเป็นโดนนะครับเหยื่อ ติดต่อได้เลยนะครับทางพรานปลาตะวันออกกับช่องทางนักล่าปลาน้ำจืดนะครับ
เนี่ย
ของเขาดีจริงครับ บอกเลยว่ากินทุกไซส์ครับ
นี่ไม่ถึงจะเล็กนะไซส์2-3 ตัวโลแล้วนะ
โอเคเลย ไซส์สวยนะครับ
มีตัว
อ้าวมีตัวอีกแล้ว ตายแล้วใจคอ โอ้เหยื่อก็ดีจริงๆนะ โอ้ไซส์ งามๆเลยครับ นี่ test เหยื่อนะเนี่ย
เขาตกกันน้ำขุ่นไม่ใช่เหรอ
ตกน้ำขุ่นแล้วแม่งทงน้ำใสๆเนี่ย โอ้ ดูไซส์ครับ กดไซส์โลเลยนะครับ เอาเกียมจะตักอีกอะเกียมสวิงอีกอะ
ตักอีกแล้วตักอีกแล้ว
เฮ้ย มาอีกแล้ว นี่ครับ
สวย
สวยๆเลยต่อเนื่องต่อเนื่อง กินอีกแล้ว ไหนตาไหนโอ้โน่นโน่น
ตัว กินทุกคันเลยแถบเนี้ยแต่
กินทุกตานะครับแต่ไม่ติด
หลุดมั่ง
ส่วนใหญ่จะหลุด อ่างประแสนะครับ เดี๋ยวเผื่อใครสงสัย
บอกตรงๆเลย
เราไม่กักหมายครับ ลงทุนเติมน้ำมันวิ่งมาเทสเหยื่อ
สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ไซส์งามๆครับ อ่ะนี่คือ ราวเดียวนะครับราวเดียวเบ็ด50ตานะครับ เบ็ด50ตามาเทสเหยื่อครับ นี่ แต่พอคืนนี้นะครับเช้ายังไม่ได้กู้นะครับเดี๋ยวมีรอบเช้าอีก สวยๆเลย ตี 5กว่าๆนะครับ มากู้ช่วงเช้าแล้ว โยนไว้เมื่อคืนครับโยนไว้5 ทุ่ม ขวดมัดเบ็ดโยนไว้มั่วๆไปงั้นครับ เอา เฮ้ยไปไหนแล้วขวดจมไปแล้วเอ้าไปไหน
นี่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 
ดันกลับดันกลับ อุ้ยดึงขวดจมไปเลยวะโน่นไปโผล่โน่น
ตามมันตามมัน โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอุ้ยตัว จับขวดก่อน <laughs> ขวด โอ้ย
อ้าว
เนี่ยครับโยนไว้
มัวมัวตัวตัว
<laughs> เออ โอ้โหสวยงามอีกโอ้ย
โอ้ไซส์ โอ้เบ็ดขวดนะครับ โอ
โอ้
้
แจ๋วๆเลย
ประเดิม
โอ้ยไซส์ครับ บิ๊กบึ้มเลยครับ
บิ๊กบึ้มเลย แจ๋ว
งามๆเลยงามๆเลย อ่ะไปกู้กันต่อรอบเช้านะครับ เนี่ยครับรอบเช้ามาหลุดเยอะนะครับ กิน อ่ะเจอตัวแล้วครับ มาแล้วไซส์สวยอีกแล้ว โอ้ยเหลืองอ๋อย กดยากนะ อ๋อ
สวยๆเลย
สวยๆเลยครับ อ่ะ มีอีกตัวอีกแล้ว
นี่ก็
ขวาสวิงอีกแล้ว
อ้าว
ฮะไปนะ
นู่นนู่นตานู้น แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึง โอ้
ตานี้ติดไม้ นี่นี่ตานี้ตานี้นี่นี่น่านะ
อ๋อติดไม้ไอ้ที่ดึงขาดมันก็มีปลาดิที่มึงดึงขาดไป ปลามันลงไปพันไม้พวกล่อดึงขาดเลย
จะหลุดแล้ว
ดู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  อ้าวมาแล้วกวบ
โน่นอีกโน่นอีก
โน่นอีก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 เอาแล้ว
เอา
เอาแล้วครับเหยื่อครับเหยื่อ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 ดีมาก โอ้ยไซส์ครับ
เลี้ยงเลย
เลียงเลยเลียงเลยครับ เหยื่อนะครับเหยื่อดีมากเลย ติดต่อได้เลยนะครับเหยื่อ ทางพรานปลาตะวันออกกับทางนักล่าปลาน้ำจืดนะครับ
นี่ใกล้ๆกันแล้วนี่
มีพันอีกแล้วมั้ง เนี่ยครับ <laughs> ยกขึ้นแบบ เอาให้ดีเอาให้ดี เกือบหลุดแล้วมั้งน่ะ
สวย
สวยครับ อ่ะมีปลาอีกแล้วนะครับเนี่ยติดอีกแล้ว ข้างหน้า
ทางนู้นเหมือนก็จะมีนะครับ
หลุดไปเยอะนะครับที่กู้มา เชือกขาดก็มี
ทางนี้ก็มี นี่
มีอีกแล้วครับ นี่ต้องชม ใกล้ๆหน่อย มาอีกหนึ่ง
ข้างหน้ามีอีก
เฮ้ยข้างหน้ามีอีกครับ
ถัดจากจานนี้เลย
ของเขาดีจริงๆนะ มีทุกไซส์เลยนะครับมีเล็กมีใหญ่ นะนะนะ รู้สึกว่าชุดกลางคืนจะตัวใหญ่กว่าเนาะ
ดู